ไหมพรมแขนยาวเอาไปใกล้ๆเลยเห็นงานใกล้ๆไหมพรมแฟชั่นแขนยาวจ้ะ
ได้เราขออนุญาต
นะอย่างที่ตามชื่อที่พลอยบอกเลยเน้นแขนยาวแต่ว่าเอามาทำรีวิวนิดนึงเพราะว่าจะเริ่มเข้าสู่ช่วงแบบตุนของสั่งของกันแล้ว <laughs> นะคะเดทเด็กเกาหลีเป็นเดทล้วนเลยค่ะพี่ของเกาหลีป้าย เค อาร์ จะอยู่ที่ราคา ขึ้นปะวะไม่แน่ใจแต่ว่าล่าสุดอะพลอยขายอยู่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทลูกค้ารหัส เค อาร์ หนึ่งศูนย์สอง จะเป็นแบบผ้าบางนะแม่ของเกาหลีอะไม่ค่อยติดฟุ้งฟิ้งเหมือนงานจีนถ้าชอบแบบเจ้าหญิงเจ้าหญิงเวอร์เวอร์งานจีนนะรอเป็น
สวยอ่ะ
ยี่สิบเจ็ด จี รอเป็น บี เอส บี จี เอส ดี ได้รอป้ายคิงรอป้ายแพนด้าได้อะแต่ถ้าเป็นของเกาหลีนะแม่นะราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทลูกค้าหนึ่งร้อยกิโล
สวยอ่ะ แล้วพลอยสวยอ่ะ
แขนยาว สวยมันเป็นแฟชั่นแต่ว่ามันเป็นแขนยาวแค่นั้นเองมี crop แบบสไตล์ crop สไตล์แบบว่าอ๋อวินเทจ วาย ทู เค อะไรเงี้ยเออเห็นไหม
เนี่ย
เห็นปะล่ะ
น่ารักมาก
เมื่อเช้าใครมาทันตัว ที เอส เอส บ้าง เออเนี่ยน่ารักเห็นไหมขอบเยอะ
แต่ก็พูดไม่ได้ละ
เออ <laughs> ได้ยินแต่ได้ยินเบาๆเออ
เดี๋ยวตะโกนไป
เดี๋ยวตะโกนมานะตะโกนมาเข้าใหม่นี้
แล้วข้างใน เออ
<laughs> นะน่ารักน่ารักขอบเอยอะไรเอยเยอะแยะเลยลูกค้าเต็มตัวตัวสั้นตัวยาวว่าไปแต่ว่าจะเน้นไปที่แขนยาวนะคะ
ใช่
ถ้าใครมาทันตัว ที เอส เอส เมื่อเช้านี้ก็ตอนนี้ก็มีแบบออกเรื่อยๆเลยหลังจากจบไลฟ์นะคะหลังจากจบไลฟ์ลูกค้าก็ออเดอร์กันมาเรื่อยๆเลยด้วยความที่นะเอาไปวนขายก่อนรอ ห้าสิบห้า แอล ก็ได้ลูกค้านะรอ ห้าสิบห้า แอล ก็เอาเป็นตัว ที เอส เอส หรือว่าเกาหลีก็ได้นะเกาหลียังไม่ได้มาเปิดวันนี้เปิดตัว ที เอส เอส ก็คือ ที เอส เอส ไหลออกเรื่อยๆเลยเพราะฉะนั้นใครอยากได้อยากดูย้อนไปดูไลฟ์สดเมื่อเช้าได้เลยนะลูกค้านะราคา สี่พันเก้าร้อย บาทเท่ากันเลยเก้าสิบโลแต่ว่าตัวนี้ก็จะขยับมาเป็นรุ่นแขนยาวล้วนแขนยาวล้วนก็จะเป็นราคา สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นจ้ะเออ
อ้าว
แล้วใคร F รีวิวนะ F ในไลฟ์ตอนนี้ก่อนจบไลฟ์เอาส่วนลดไปอีกห้าร้อยบาทลูกค้าปังปัง
อุ้ย
กลับตะเข็บกลับตะเข็บใหม่เออ
น้องเป็ด
ใช่ใช่เคกี้ หนูหนูหนูต้องกลับแขนอีกข้างหนึ่ง
ใช่ใช่
เอออีกข้างหนึ่งที่มันยังกลับตะเข็บอยู่
แต่งคงแต่งคอมาด้วย
ใช่งานคอปกงานเสื้อแบบว่าอันนี้เป็นไหมพรมบางนะลูกค้าจะไม่ใช่รุ่นหนาเดี๋ยวจะมีเปิดรุ่นหนาอีกรุ่นหนึ่งคล้ายๆตัว เก้าศูนย์สอง เอ เลยใครที่เคยดูงาน เก้าศูนย์สอง เอ บ้างขอเสียงหน่อยสิ ใครเคยดูงาน เค ดับเบิลยู เก้าศูนย์สอง เอ บ้าง เดี๋ยววันนี้ ยังไม่เปิด เก้าศูนย์สอง
อยาก
<laughs> แต่เดี๋ยวมาเปิดป้ายบอนไซให้ตัวที่คล้ายๆ แต่ว่าคล้ายๆในเรื่องของความหนาบางคละมารวมๆกัน แต่ว่าแฟชั่นน่ะสวยนะ สีดีมากนะคะ ใครที่ชอบงานสไตล์สีๆอะลูกค้าเยอะๆอะเป็นเป็นคนชอบสีสันเยอะๆ ม่วงน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงเยอะๆ น้องแนะนำให้เปิดกระสอบงานจีนเลย
ใช่
งานจีนจะถูกใจมาก ถูกจริตมากนะคะ แต่ถ้าชอบสไตล์มินิมอล ชอบสีแบบ earth tone เยอะๆ ก็จะแนะนำเป็นงานญี่ปุ่นได้เลย ญี่ปุ่นนี่คือแบบ สีโทนละมุนตุ้นมาก เออ จะเป็นโทนละมุนตุ้น แต่ถ้าเกิดแบบพาสเทลจะเจ็บ สีแบบจี๊ดๆ งานจีนเลยดูดิเห็นป่ะ ยกสอบกี่กิโล ตัวนี้ เก้าสิบ โลค่ะพี่ สามพันห้าร้อย นะ เก้าสิบ กิโล สามพันห้าร้อย บาท นี่เอ
แบบน่ารักมาก
อ แบบน่ารักแบบสวย สามพันห้าร้อย F โอนก่อนจบไลฟ์จะได้เป็นส่วนลดอีก ห้าร้อย บาทนะลูกค้านะ ได้เป็นส่วนลดอีก ห้าร้อย บาทลูกค้า นะคะ อุ้ยแขนสวยเนี่ย มาด้วยความที่มันเป็นแขนยาว แต่จะเป็นแขนยาวที่แบบว่าไม่ใช่แบบธรรมดานะ
ใช่แฟชั่น
จะเป็นแขนยาวแฟชั่น ได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะลูกค้า แต่จริงๆอ่ะผ้ามันหนากว่าคาร์ดิแกนดิแก จริงมันหนากว่าคาร์ดิแกนนะ มันหนากว่ารุ่นคาร์ดิแกนอาจจะเฉลี่ยให้อยู่ประมาณ สามร้อย นั่นแหละลูกค้า บวกลบ โดยประมาณนะ ด้วยความเป็น เก้าสิบ โลด้วย แล้วก็รุ่นเนี้ยจะ จะไม่ได้ออกแบบบาง เขาเรียกว่าอะไรนะ บางเชียบอะลูกค้า เคย เคยเปิดผ้าล่องที่มันแบบบางบางไหม แต่ตัวเนี้ยคือผ้าล่องแบบดีอะแบบ แบบราคาแรงอยู่ แบบทำราคา ผ้าล่องแบบทำราคาหน่อยเนี่ย จะเป็นแบบเหมือนที่แอดพิงโชว์เลย ผ้ายืด ผ้ายืดสวยนะคะ ลูกค้า มันก็จะอาจจะจำนวนอาจจะลดหลั่นลงมานะนิดนึงประมาณนี้ สีสี อันนี้โทนสีสีใช่ไหม โทนสีสี สีสีเยอะ นี่เคกกี้เห็นไหมมีตัวเขียวเขียวฟ้าฟ้าข้างล่างเนี่ยรอดูเลยแม่ รีวิว F ก่อนจบไลฟ์โอนก่อนจบไลฟ์นะ จะเป็นส่วนลด ห้าร้อย บาทนะพี่นะ นี่นี่แอดพิงที่มือที่มือลายลายอะไรโอ้เสื้อ crop นี่ ทรงแฟชั่นออกฟงออกฟอร์ด แบบซ้ำนิดนึงผ้าใหม่สิอะไรนะผ้ามือหนึ่งสิ เออ นี่มี hood
น่ารักอ่ะ
แขนยาว crop ก็ยังออกแบบออก crop แฟชั่นทำอะไร
ใช่ ไปหัวให้ดู
ออก crop แฟชั่นออกเสื้อแฟชั่นเลย ใส่แทนเสื้อแฟชั่นปกติได้เลย นะคะ เออ ใส่แทนเสื้อแฟชั่นปกติได้เลยลูกค้าร้อยกิโลมีไหม ถ้าเป็นงานจีนจะทำเป็น เก้าสิบ โลอย่างเดียวเนาะ
ใช่
เออ ถ้าเป็นงานจีนจะทำเป็น เก้าสิบ โลอย่างเดียวเลยนะคะเก้าสิบ โลอย่างเดียวเลยค่ะพี่
นี่งาน
งานปัดไหล่
ใช่
งาน แต่งอะไรเนี่ยแต่งลูกไม้แต่งแถบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ detail มันจะมากกว่างานญี่ปุ่นถ้าญี่ปุ่นก็จะเน้นแบบเรียบๆนะเรียบๆแต่เนี้ยคือเน้นจริงๆเหมือนเสื้อแฟชั่น
ใช่ใช่
มัน <laughs> เหมือนเสื้อแฟชั่นที่แขนยาวนึกออกปะ
ใช่ใช่
แต่ก็เป็นผ้าไหมพรม
โชว์โคโชว์ขอบนิดนึง
นะคะ มันไม่ไม่ไม่ใช่ feeling แบบเหมือนใส่งานกันหนาวไม่ใช่เลย <laughs> นะ
แฟชั่นแขนยาว
เออแฟชั่นแขนยาว สามพันห้าร้อย ค่ะพี่แฟชั่นไหมพรมแขนยาวนะ สามพันห้าร้อย บาทตัวนี้รหัส King H ห้าสิบหก นะคะลูกค้า King H ห้าสิบหก นะคะ
มันจับ
อ่ะดูกันไปเพลินๆดูกันไปเพลินๆลูกค้าใครจะอยากจะได้รหัสอะไรอุ้ยตัวนี้สวยไหมเค้กนี่นี่นี่ตัวสีเทาๆข้างๆเออไอ้เขาอีกเทาหนึ่งเทาหนึ่งเทาหนึ่ง
เฮ้ย
เออ มันเป็นแขนแบบใด
เออ
แขนคอแบบใดโอ้แต่งสวยเชีย เนี่ยลูกค้า เป็นสไตล์แบบ จะใส่คลุมก็ได้ใส่ทับเสื้อเชิ้ตสักตัวหนึ่งน่ารักน่ารักหรือใส่กันหนาวก็ได้อุ่นๆหรือใส่เป็นตัวในเหมือนเสื้อปกติก็ได้ประมาณสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบตัวบวกลบนะคะนะคะลูกค้า สามพันห้าร้อย บาทได้ตกตัวประมาณเท่าไหร่สิบบาทหรอ ต้นทุนเฉลี่ย
ใช่ประมาณนั้นสิบ
เออ
สิบบาทถึงไม่เกินสิบสองบาท
ประมาณสิบบาทได้ลูกค้า รุ่นนี้อาจจะไม่ค่อยเน้นลุ้นแบรนด์
ใช่
ไม่เน้นลุ้นแบรนด์
เน้นสีสันแฟชั่น
เน้นสีเน้นสวยเน้นแฟชั่น
ใช่
นะคะแขนยาวนะลูกค้านะเน้นแฟชั่น เออเก็บรีวิวกันนิดนึงสำหรับรหัสนี้นะคะตัวนี้บอนไซไม่ใช่บอนไซคิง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  เอชห้าหก
จริง
ลูกค้า King H ห้าสิบหกนะคะ King H ห้าสิบหก
นี่
เออ
น่ารักงานแต่งคอแต่งแขนอะไรแบบเนี้ยเขาจะทักไป
ปาดไหล่หวานหวาน อืม แต่งแขนชายเสื้อแต่งอะไร detail อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลย detail เขาจะเยอะ
ใช่
detail เสื้อเขาจะแปลกๆอืม
เฮ้ยนี่สไตล์เกาหลีอยู่นะ เอาไปจับรีดหน่อย
ใครอยากได้ลูกใหม่นะคะลูกใหม่ก็ยังมีนะลูกค้านะ เอช ห้าสิบหก โปรโมชั่น สามพันห้าร้อย บาทนะคะโปรโมชั่น สามพันห้าร้อย บาทลูกค้า ยกไปได้เลยจ้ะยกไปเลยอันนี้ต้องกลับตะเข็บก่อนแต่เป็น feel แบบ crop ปาดไหล่เออสวย
เฮ้ย กลับมาเก็บให้หน่อย
นะคะ feel crop เสื้อ crop ปาดไหล่เสื้อปัดไหล่เสื้อปัดซ้ายเสื้อปัดขวา
ปัดหน้าปัดหลัง
ปัดหน้าปัดหลังเออเอามาล่างๆมาล่างๆมาแม่ไปไวนิดนึงลูกค้าอยากได้รหัสไหน cap เอาไว้ก่อนได้เลยนะ cap ไว้ก่อน cap ไว้ก่อนเผื่อแบบดูแล้วเฮ้ยสวยอยู่นะได้อยู่นะชอบนะ cap ไว้เลย cap ไว้เลย cap ไลฟ์สดไว้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวตามไปสั่งกับหลังบ้านได้ลูกค้า
อ๋อเหรอ
ไหมพรมเนี่ยมีเยอะมาก ไหมพรมเนี่ยจะมีเยอะมากๆลูกค้าไหมพรมบางไหมพรมหนาไหมพรมแขนยาวไหมพรมใสเดี่ยวเออไหมพรมผู้ชาย นะคะแจ็คเก็ตไหมพรมเสื้อคลุมไหมพรมเออเยอะแยะเลยจะมีหลายราคาหลายงานหลายแบบหลายป้ายเพราะฉะนั้นนะคะพยายามจะเปิดรีวิวให้ลูกค้าดูให้ครบทุกตัวเลย เผื่อแบบโอ๊ยบางทีชื่อรายการมันแบบน่าสับสน <laughs> แล้วงานมันจะสวยแค่ไหนจะได้เห็นรีวิวเลยนะลูกค้านะใครอยากดูรีวิวงานตัวไหนคอมเมนต์มาได้ นะคะคอมเมนต์มาได้เลยค่ะลูกค้า คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
โอ้โห
ยกสอบเท่าไหร่ยกสอบตัวนี้ สามพันห้าร้อย ค่ะพี่จะถ้าเป็นตัว ที เอส เอส จะราคา สี่พันเก้าร้อย แต่ถ้าตัวนี้ สามพันห้าร้อย นะ ที เอส เอส จะเป็นคลาแขนสั้นแขนยาวเนาะผสมกันใส่ดงใส่เดี่ยวเมื่อเช้านี้เปิดเจอเกาะอกแซ่บๆใส่ฝอน่ารักหลายตัวเลยนะคะ สี่พันเก้าร้อย แต่ถ้าตัวนี้จะเป็นแขนยาวล้วนก็จะอยู่ที่สามพันห้าร้อย
ใช่
นะคะ
นี่
นะคะหนูเออหนูคัดอีกทีหนึ่งก็ได้ใช่ใช่หนูคัดอีกทีหนึ่งนะคะใครที่อยากได้ลูกรีวิวนะอ่ะพูดถึงพูดถึงรีวิวพี่เมจิกรับรีวิวนะคะ
ถูกคัดเลยค่ะ ว้าวขออนุญาตโกยขึ้นมาหน่อยสดๆนั้นเลย
น่ารักผ้าใหม่ด้วย นะคะแคปได้เลยพี่สาวแคปได้เลยนะคะพี่เมจิก
แคปเลยจ้า
ตัวนี้ เอช ห้าสิบหก นะ สามพันห้าร้อย นะคะ เอช ห้าสิบหก สามพันห้าร้อย ที เอส เอสตอนนี้เมื่อเช้าก็หลังจากจบไลฟ์ก็มีออกไหลออกเรื่อยๆเลยใครอยากได้สิบลูกยี่สิบลูกอะไรอย่างเงี้ยนะทักไปสอบถามสต็อกได้ขอราคาได้เช็คราคาได้
มองไม่เห็นเลย โอเค ค่ะ
นะคะไหมพรมตอนนี้ก็กำลังมานะไหมพรมบาง ไหมพรมบางแต่เดี๋ยวแวะเปิดไหมพรมหนาให้ดูด้วยเผื่อว่าใครที่แนวกันหนาวยังไปได้
ใช่
หาแนวกันหนาวอยู่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เปิดเลยทั้งเก้าศูนย์สองทั้ง เอ ห้าสิบเจ็ดขีดสอง นะคะไม่ได้เปิดรีวิวเลยตัวเก้าศูนย์สองเพราะว่ายังไหลออกเรื่อยๆ <laughs> ไหลยังมีออเดอร์อยู่เลยอุ้ยไข่มุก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 เค้กกี้เออมันเป็นยังไงเนาะยังไงเนาะเออโอ้โห โอ้โห
น่ารัก
นะคะ โอเคแคปเรียบร้อยขอบพระคุณมากค่ะพี่เมจิกนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะไปไปต่อตัวถัดไปนะเป็นงานตัวหนาแบบหนากันนิดนึงไหมพรม
อ่ะ
วันนี้จะเจอไหมพรมแบบหลายแบบนิดนึงนะลูกค้า